มีเรื่องหนึ่งที่ผม พอดีมันมี ฮะดีษนะครับบอกทุกคนก่อนที่อาจจะไม่รู้ว่าผมนับถือศาสนาอะไรที่เข้ามาใหม่นะ ผมนับถือศาสนาอิสลามกับคุณตาลแล้วก็มุสลิมเขานับถือศาสนาอิสลาม แล้วเรามีการเดินดำเนินชีวิตของเราในตาม คำสอนของกุรอานแล้วก็การปฏิบัติตัวและคำสั่งของผู้นำก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับ
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
เพื่อให้ไปในเส้นทางที่ถูกต้อง เพื่อให้เราไม่พลาด แล้วก็ไม่ ลงเอยชีวิตด้วยการเป็นชาวนรก อันนี้เป็นเป็นประเด็นสำคัญที่ ที่ผม เตือนตัวเองเสมอแล้วก็ มันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องที่เตือนเสมอเพราะว่า เอ่อเพราะว่าการเตือนตรงนี้มันมาจากการเตือนตัวเองว่าอยู่ไปทำไมบนโลกนี้ นะครับเพราะว่ามีเป้าหมายเดียวที่ผมจะอยู่ นะครับผมอยู่บนโลกนี้ผมต้องการเป็นชาวสวรรค์ แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นทำอะไรผมจะคิดเสมอว่าจะต้องเป็นชาวสวรรค์ให้ได้ พอมันมีอะไรเข้ามาในชีวิตเรื่อยๆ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 มันถึงจุดหนึ่งที่ผม ผมอาจจะเอะใจต่อก่อนแล้วก็พอเอะใจสักพักก็แบบ ดูอาการไปก่อนนิดนึงแล้วก็ผมจะหาความรู้แล้วก็ แล้วก็จะ calculate ในหัวว่า โอเค สถานการณ์ตอนนี้อย่างนี้กับเรื่องนี้มันจะพาผมไปสวรรค์หรือนรก แล้วก็ค่อย execute แปลว่าค่อยเอ่อตัดสินใจทำอะไรก็ทำไปนะครับจากการมีเจตนาตั้งต้องตั้งใจที่จะเป็นชาวสวรรค์ อันนี้ฮัมดุลิลลาห์อัลลอฮ์ให้ผมเป็นคนคิดอย่างนี้ กับทุกเรื่องต้องมี objective ก่อนไม่งั้นผมจะหลอน นะครับผมจะหลอนมากว่ากูทำอะไรอยู่วะเนี่ยแล้วผมจะรู้สึกหงุดหงิดแล้วจะอารมณ์ไม่ดีแล้วก็ อาจจะแบบคลั่งไปเลยก็ได้คือเป็นคนอย่างนี้ ถ้าไม่รู้เป้าหมายเนี่ยมันไม่อะไรผมต้อง ดึงทุกอย่างความวุ่นวายลดมาจนถึงเป้าหมายก่อนแล้วก็ค่อยเดิน ถ้าไม่มีเป้าหมายผมเดินมั่วไม่ได้ผมไม่ไม่ชอบเพราะฉะนั้นพื้นฐานสำคัญคือต้องรู้เนียดบอกความตั้งใจและเป้าหมาย การจะเป็นมุสลิมนี่มันผมส่วนตัวนี้ส่วนตัวนะคิดว่า สำคัญที่สุดคือต้องไม่ลืมว่าเป็นมุสลิมหรือผู้ศรัทธาไปทำไม มันเป็นยังไง เป็นไปทำไมทำอะไรอยู่ เป็นจะเป็นจะจะจะเป็นไปตามที่เราต้อง เอ่อเป้าหมายของการเป็นผู้ศรัทธาหรือเปล่า อันเนี้ย สำคัญมาก ซึ่งผมคิดว่า ผู้ศรัทธาหรือคนที่เรียกตัวเองเป็นมุสลิมหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นมุสลิมเดิม หรือมุสลิมที่เข้ามาใหม่ด้วยความคึกคะนอง และแฟชั่น หรือคนที่เข้ามาด้วยความ โฟกัส มีจุดหนึ่งของ มีหลายๆช่วงของชีวิตที่จะลืมเป้าหมาย แล้วมันจะทำให้เราเนี่ย บางทีแล้วหลุดแล้วถ้าคนไม่ให้ความสำคัญของ foundation หรือหรือหรือเอ่อพื้นฐานของความคิดของเจตนาของเราอ่ะเป็นสิ่งสำคัญเนี่ย มันอาจจะทำให้เราเนี่ย ถูกชักนำให้ เป้าหมายเราเปลี่ยนไปแล้วก็กลับไม่ได้เลยหลุดไปไม่รู้ตัวโดนล้างสมองได้ข้อหนึ่งข้อสองอยู่ไปเรื่อยๆแล้วก็ ลืมประเด็นแล้วก็เลยหลุดไปเลยก็ได้ นะครับหรือมันมีการแทรกแซงของเป้าหมายอื่นๆที่เข้ามาจากการกระซิบกระซาบของชัยฏอนอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างเงี้ยให้ความสำคัญมากกว่าเป้าหมายสำคัญคือการจะเป็นชาวสวรรค์เลยต้องการ กลับไปสู่อัลลอฮ์ด้วยความโปรดปรานของอัลลอฮ์ เป้าหมายมันถูกลืม ฉะนั้นมันเป็นเรื่องง่ายมากเลยนะจริงๆเป็นเรื่องง่ายมากเลยถ้าเราเช็คตัวเองกับเป้าหมายเสมอว่าเรา เราทำไปทำไม หนึ่งอย่างนิสัยถ้าเราสร้างนิสัยนี้ได้คือการอ่านกุรอาน มันจะทำให้เราเนี่ย ถ้าอ่านได้ทุกวันนะมันจะทำให้เราเนี่ย re อะไรนะ re อะไรวะ re establish เหรอ re เหมือนกับ เอาเป้าหมายมาย้ำให้เราตลอดเวลาถ้าเราอ่านกุรอานเพราะเราจะพูดในในในทุกคนต้องกลับไปสู่อัลเลาะห์ทุกคนต้องกลับไปสู่อัลเลาะห์ทุกคนต้องกลับไปสู่อัลเลาะห์อัลเลาะห์พูดตลอดเวลา ทุกช่วง อัลเลาะห์พูดอะไรเสร็จปั๊บก็ต้องบอกทุกคนต้องกลับไปสู่อัลเลาะห์พูดพูดอะไรก็ต้องบอกกับทุกคนต้องกลับไปสู่อัลเลาะห์ย้ำเป้าหมายเข้าไปใน คนที่อ่านตลอดเวลาเพื่อให้รู้ว่าไอ้ประเด็นที่อัลเลาะห์พูดตรงนี้ เราจะกลับไปสู่อัลเลาะห์ อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ตรงตรงกันตรงกันข้ามอะก็บอกว่าผู้ที่จะโดน โดนลงโทษหรือไปนรกคือผู้ที่ไม่คิดถึงว่าเขาจะต้องกลับไปสู่อัลลอฮ์
อ่า
เออก็พูดบ่อยเหมือนกันอ่าอ่า
so อัลเลาะห์จะพูดตลอด
อืมอืม
ทุกแทบจะแบบเพียบเลยนะครับเพื่อเพื่อหลังจากจบประเด็นก็จะพูดอย่างเงี้ยจบประเด็นก็จะพูดอย่างเงี้ยเพื่อให้รู้ว่าไอ้ตรงเนี้ยถ้าเกิดเหตุการณ์แค่นี้เราจะคิดยังไงเพื่อกลับไปสู่อัลเลาะห์เพื่อกลับไปสู่อัลเลาะห์เพื่อกลับไปสู่อัลเลาะห์เพราะฉะนั้นอัลเลาะห์จะย้ำเป้าหมายให้สำหรับคนที่คิดได้ เพราะฉะนั้นเป้าหมายสำคัญมากนะไม่ใช่เฉพาะเรื่องศาสนานะครับ เรื่องธุรกิจเรื่องครอบครัวเรื่องความรักเรื่องการไปเที่ยวเรื่องอะไรก็แต่ถ้าเราวางเป้าหมายถูกแล้วก็ วางแผนเพื่อให้เป็นเป้าไปตามเป้าหมายในทุกเรื่องเราจะ ประสบความสำเร็จใน ในเขาเรียกอะไร กิจกรรมนั้น ในกิจกรรมนั้นจะสำเร็จเพราะว่าพอไปถึงเป้าหมายเราก็จะรู้สึกว่าโอ้ เออิ่ม เพราะเราโฟกัสดีๆว่าทำอะไรอยู่ ทีนี้การเป็นผู้ศรัทธาเนี่ยมีเป้าหมายที่ต้องชัดชัดเจนนิดหนึ่ง แล้วก็ผม ในแต่ละอาทิตย์ก่อนจะมาเนี่ย ผมก็ไถเฟซไปเรื่อยแล้วก็ดู มันมีหะดีษท่านนบี ขึ้นมาเต็มไปหมดเลยแล้วมันมีสองสามครั้งที่ขึ้นมาแล้วก็จะมี หะดีษของท่านนบี ขึ้นมากับคำว่า ว่าแปลภาษาอังกฤษนะ they are not one of us ท่านนบีจะพูดว่าแล้วพวกเขาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พวกเรา คนพวกนี้ไม่ใช่พวกเรา อันนี้พูดถึงคนที่เรียกตัวเองเป็นมุสลิม พวกนี้ไม่ใช่พวก don't belong to us ไม่ใช่กลุ่มของพวกเรา กลุ่มของพวกเรามีสองความหมายคือหนึ่งขณะที่อยู่กับท่านนบีหมายถึงกลุ่มท่านนบีเลย direct หรือหมายถึงกลุ่มของผู้ศรัทธา เป็นไปได้ทั้งสองแบบแต่แปลยังไงก็แล้วแต่ อยู่แต่แต่ละยุคสมัย ผมก็เลยไปดึง extract ออกมาว่ามีฮะดิษเท่าไหร่บ้างที่ท่านนบีพูดว่าพวกนี้ไม่ใช่กลุ่มของของพวกเรา หรือของของท่านนบี ก็เลยจะมาพูดประเด็นตรงนี้นิดหนึ่งเพื่อเตือนให้ทุกคนที่ฟังที่หนึ่งอาจจะเป็นมุสลิมเดิม หรือสองอาจจะเข้ารับอิสลามแล้วคิดว่ามาถูกทางแล้วแต่ลงผิด หรือสี่ไม่ได้ไม่ได้รู้เรื่องเลยเลย จะได้รู้ว่าอิสลามคืออะไร พอสังเขปนะครับฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเริ่มนะครับ มันมีอยู่ถ้าที่ดูเนื้อแปดข้อแปดฮะดิษที่ผมจะดึงออกมา แล้วมาพูดนะครับ ข้อแรกท่านนบีบอกนะครับ คือท่านนบีบอกใครที่ขี้โกง whoever cheats who cheats is not one of us นะครับ อันนี้คือมีกรณีที่มีคนขายของบางอย่างเนี่ยมีขายของมีคนขายของบางอย่างเนี่ย แล้วก็เอาของดีอยู่ข้างหน้า แล้วก็เอาของเสียอยู่ข้างหลัง แล้วเวลาตักเนี่ย ให้คนเห็นของดีแล้วก็ตักของเสียเข้าไปให้ คือขี้โกง เวลาท่านนบีบอกคนที่ขี้โกง คนที่ชีสเนี่ยลักไก่ขี้โกงเนี่ย คนพวกนี้ is not one of us ไม่ใช่กลุ่มของพวกเรา ไม่ใช่กลุ่มของพวกเรา เพราะฉะนั้นคนที่เป็นคนที่มีลักษณะ ต้องการมีลักษณะ อย่างที่ผมบอกในต้นรายการว่าเราทุกคนเนี่ยพยายามทำตามการสอนหรือบุคลิกภาพหรือมารยาทตามศาสนทูต เพราะศาสนทูตเนี่ยถูกส่งมาจากพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยเพื่อให้ดูเป็นตัวอย่างว่าคนที่จะเหมือนกับคนเนี้ยถึงจะเป็นคนที่มีสิทธิ์ที่จะเป็นชาวสวรรค์ คนยิ่งห่างใจไกลจากความเหมือนของคนคนนี้มากเท่าไหร่เนี่ยก็จะยิ่งมีเปอร์เซ็นต์เป็นลักษณะของชาวนรก เพราะฉะนั้นท่านนบีบอกว่า It's not one of us ไม่เหมือนไม่เหมือนฉัน ไม่ใช่เหมือนไม่เหมือนพวกเรา ไม่ได้กลุ่มพวกเรา คือคนที่ขี้โกง อันนี้ไม่น่าสงสัยแต่ผมผมอะนะนึกย้อนย้อนนะ ไม่ค่อยเจอแต่เจอเหมือนกัน แล้วเคยพูดกับคุณตาเรื่องนี้ด้วยมันเป็นลักษณะของคนที่ที่เป็นมุนาฟิกด้วย ลักษณะของคนมุนาฟิก ขี้โกง และคิดว่าเขามีสิทธิ์ที่จะโกงคนได้เพราะว่าชีวิตเขาบัดซบ ชีวิตเขา อัลลอฮ์ต้องยกโทษให้เขาเพราะเขาลำบาก
ถูกเอาเปรียบ
โกงได้ว่า อ่าเสียเปรียบน่าสงสารตัวเองพวกนี้ชีตคนได้ลักไก่ได้
ฉันเอาเปรียบคนอื่นอ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
แต่เวลาท่านนบีสอนก็คือเคลียร์ว่า ผู้ศรัทธาที่แท้จริงที่เรียกว่าเป็นมุสลิมเนี่ย จะไม่โกง
ไม่มีสิทธิ์ อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่ลักษณะอ่าไม่ไม่มี
ไม่มีสิทธิ์ใดๆ อืม
character นี้โกงไม่ได้เพราะอะไรเพราะหนึ่งรู้ว่าอัลเลาะห์ดูอยู่
อืม
สองไม่มีการสงสารตัวเองผู้ศรัทธาจะไม่สงสารตัวเองที่แท้จริงผู้ศรัทธาจะรู้สึกตัวเอง อัลลอฮ์อุตส่าห์เลือกฉันเป็นมุสลิมแล้วอัลฮัมดุลิลละห์ขาก้าวเข้าไปไปไปข้างหนึ่งแล้วไม่มีอะไรต้องสงสาร อัลลอฮ์ให้เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตอัลฮัมดุลิลละห์จากใจเพราะว่า มันเป็นโอกาสทำแต้มให้อัลลอฮ์เห็น คำว่าสงสารตัวเองจะไม่มีสำหรับผู้ศรัทธาที่แท้จริง ผู้ศรัทธาที่แท้จริงเนี่ยจะมีรู้สึกสงสารตัวเองต่อเมื่ออะไรเป็นคนที่ ไม่พอใจกับชีวิตตัวเองแปลว่าไม่พอใจกับอัลลอฮ์ เลยคิดว่าการทำชั่วเนี่ย มีสิทธิ์ อัลลอฮ์เข้าใจ นะครับแต่ท่านนบีพูดชัดเจนนะว่าคนที่ชีตไม่ใช่วานาบัส ผมเห็นมุสลิมยังมีอยู่หลายๆกรณีที่ผมดูอยู่ฟังบ้างดูอะไรบ้าง มีขี้โกง มีมีไม่ค่อยเห็นนะแต่มี แล้วก็เลยบอกอยากจะ เตือนตัวผมเสมอนะแล้วก็ตัวคุณทุกคนด้วย ไอ้คนที่จะต้มตุ๋นคนอื่นเนี่ย โดยคิดว่าตัวเองมีสิทธิ์ คุณจะหาเหตุผลหนึ่งร้อยพันแปดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมาบอกว่าตัวเองมีสิทธิ์ที่จะขี้โกงใครก็แล้วแต่อย่าว่าแต่ขี้โกงมุสลิมนะอย่าว่าแต่ขี้โกงคนที่ไม่ใช่มุสลิมไม่มีสิทธิ์ขี้โกงใครทั้งนั้นนะ ไม่มีสิทธิ์ ไม่ว่าคุณจะแบบ ชีวิตบัดซบขนาดไหนคุณลองยกตัวอย่างได้ป่ะตามว่ามีความบัดซบอะไรบ้างในชีวิตเนี่ยโอ้แบบ อะไรก็แล้วแต่ตาบอด มองไม่เห็น
สสังคมมันอ่า
อะไรต่อไม่อะไร แต่แต่ว่าโกงเขาต้มตุ๋นเขา
อ่าอ่า
ยังไง ก็ไม่ท่านนบีไม่ถือว่าเป็นพวกพวกนบีนะและใครใช่ไม่ใช่พวกพวกนบีเนี่ยเวลาท่านนบีเตือนเนี่ย มันน่ากลัว เพราะเรารู้ว่า คนที่เหมือนกับนบียิ่งเหมือนที่สุดยิ่งเลียนแบบที่สุดเนี่ยมีสิทธิ์ที่เป็นชาวสวรรค์ยิ่งไม่เหมือนเท่าไหร่เนี่ย แปลว่ามีสิทธิ์เป็นชาวนรก สูงขึ้นเรื่อยๆ ฉะนั้นหนึ่งข้อนะผมไม่รู้คนที่ดูอยู่ส่วนใหญ่ผมว่าคนที่ดูอยู่ไม่เอ่อคนที่ค้นคว้าค้นขวนขวายหาความรู้เพื่อให้พัฒนาตัวเองเนี่ยไม่ค่อยจะมีไม่ค่อยจะมีปัญหาตรงนี้หรอกแต่ว่า เอาไปบอกต่อเอาไปสอนลูกตัวเอง ว่าทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอย่าโกงใคร ไม่มีสิทธิ์โกงไม่มีข้ออ้างที่จะโกงใคร เลย ไม่มีข้ออ้างมันบ่งบอกถึง ความไม่พอใจ กับอัลลอฮ์สำหรับผมนะ ถ้าคุณคิดจะจะเอาอะไรมาด้วยการโกงเพราะเราไม่พอใจกับที่อัลลอฮ์มีให้กับเรามันมันบอกกันชัดเจนมากเลยนะ เพราะว่า ท่านนบีไม่เป็นอย่างนั้นบอกไม่ใช่พวกเราเพราะท่านนบีไม่เคยโกงใครเพราะว่าพอใจกับทุกสิ่งที่อัลลอฮ์ให้ แล้วท่านนบีโดนทดสอบด้วยความยากลำบากมากกว่าเราเนี่ยหลายสิบเท่า ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะฉะนั้นคุณคิดว่าคุณ
นบีทุกคนเลยนะจริงๆนบีทุกคนเลยนบีทุกคนเลย
อะไรนะ ทุกคน ทุกคน
อืม อืม
เพราะฉะนั้นข้ออ้างในการบอกว่าจะโกงอะไรก็แล้วแต่โกงแบบมันไม่ใช่แค่ท่านนบีไม่ใช่พูดถึงโกงแล้วเราไปคิดว่าเป็นเรื่องใหญ่นะโกงเงินมหาศาลนะไม่ใช่นะเว้ย
อืม
โกงแบบ เรื่องเล็กๆก็ได้ จะใหญ่จะเล็กเนี่ยไม่มีโกงนะ เล็กๆยกตัวอย่างเช่นอะไรโกงแบบ ลัดคิวอย่างเงี้ย ลัดคิวนี่โกงปะ อาจจะเขาอาจจะไม่รู้ไม่มีใครเสียหายนะแต่ว่าลัดคิวแบบ ลักษณะอย่างนี้ถ้าเราเอาซีเรียสจริงๆนะมันเป็นการโกง คืออย่าไป อย่าไป คิดว่ามีสิทธิ์ ลักไก่อะไรได้เลย มันจะดีกว่าถ้าไปบอกเขาว่า
จริงๆการ ไอ้ลัดคิวมันคือการเอาสิทธิของคนอื่นอะ เอาสิทธิของเราไปเหนือสิทธิของคนอื่นอะการโกงมันคืออย่างนี้แหละ
อ่ะ อ่ะทุกคนอยากได้ให้เร็วไง
ทำทำให้ ใช่คือทำให้สิทธิเขาโกงเงินเนี่ยก็คือ ส่วนที่เป็นสิทธิของเขาแต่เราไปเอามา
อ่า
ใช่ป่ะคือจริงๆอะอิสลามเรื่องสิทธิมันใหญ่มากอะไรเป็นสิทธิ์ของใครก็สิทธิ์ของคนนั้นเวลาโกงเนี่ยโกงตาชั่งเนี่ยจริงๆ ไอ้ส่วนที่เราโกงมันเป็นสิทธิ์ของเขาแต่เราไปเอาสิทธิ์เขามา
อ่า
นั่นแหละอ่ามันการลัดคิวก็เหมือนกันเราไปริดรอนสิทธิ์สิทธิเขาเขาอยู่ข้างหน้าเราแต่เราไปลัดคิวหรือจริงๆเขาควรจะได้ อันนี้ก่อนเราแต่เราไปใช้เส้นให้ได้ก่อนเขามันคือการอืม
คือ คือผู้ศรัทธาที่แท้จริงอะถ้ามันเป็นเป็นคนเรียกว่าคนจริงอะผู้ศรัทธาจริงไปบอกคนข้างหน้าบอกผมมีปัญหาที่ต้องรีบจริงๆครับ
อืมอืม
ขออนุญาตได้ไหมครับอันนี้ลูกผู้ชาย
อืม อืม
เขาไม่ให้ก็ไม่เป็นไรแต่คนที่ถ้าเราขอเราบอกด้วยความบริสุทธิ์ใจหนึ่งเขาจะรู้ว่าเราไม่โกหก
อืม
สองถ้าเขาไม่ให้เขาจะคิดถึงตัวเขาเองว่าเขาเป็นคนเห็นแก่ตัวหรือเปล่าวะ
อืม อืม
มันมีความดีเกิดขึ้นมาทันทีนะและสามถ้าเขารู้เป็นมุสลิมเขาจะรู้ว่ามารยาทที่ดีของผู้ศรัทธาที่เรียกว่าเป็นมุสลิมเนี่ยเป็นยังไง
อืม อืม
แต่เวลาเราลัดคิวเนี่ยเรื่องเล็กๆเล็กๆอะไรอย่างนี้นะเราไปลัดคิวแล้วก็ แสดงตัวเป็นเป็นมุสลิม เขาจะบอกแล้วไอ้นี่เห็นแก่ตัว อ๋อไอ้พวกมุสลิมแม่งเงี้ยแหละ แล้วเขาก็จะด่าอัลลอฮ์
พวกแขกพวกแขกอืมอืม
อ่าแล้วก็จะไปเรื่อย ไปเรื่อย บาปไม่รู้กี่เด้งโผล่มาตรงนี้ ศาสนทูตบอกว่าคนที่โกง ไม่ใช่พวกเรา เพราะฉะนั้น อิสลามละเอียดอ่อนมากนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นค่านิยมของสังคมก็เขาทำกันอย่างนี้ทั้งนั้นแหละเขาโกงกันอย่างนี้ทั้งนั้นแหละมันไม่ใช่โกงหรอกมันเรื่องเล็กๆน้อยๆจะไปซีเรียสแล้วนะ ได้ไหมทำเชิญ แต่อย่าลืม เราไม่ใช่พวกนบี แล้วเวลาท่านนบีพูดอย่างเงี้ยมันควรจะสะเทือนมาก สะเทือนมาก อันนี้ข้อหนึ่งนะแล้วก็ลองคิดดูในวันๆเราทำอะไรบ้าง ที่ส่วนใหญ่เนี่ยพ่อแม่สมัยเนี้ยชอบสอนให้ลูกเนี่ย ถ้าได้เปรียบคนอื่นเนี่ยเขาจะบอกโอ้ลูกเราเก่งว่ะฉลาดกว่าคนอื่น มึงไม่ใช้สมองมึงก็ไปอยู่หลังท้ายเป็นคนเขาเอาเปรียบไปแล้วกัน
อืม
มันจะมันจะสอนกันอย่างนี้ เวลาลูกโกงหัวหมอหรืออะไรได้เนี่ย ก็จะเป็นความเก่ง
ชม
ชม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นผมสังเกตดูนะใครก็แล้วแต่ที่ ส่วนใหญ่ได้เปรียบในสังคมคือคนที่เอาเปรียบคนอื่น คนที่กล้าเอาเปรียบคนอื่น เพราะฉะนั้นหลายๆครั้งแล้วคนที่เอาเปรียบต่อหน้าต่อตาผมเลยนะเอาเปรียบผมเนี่ย แล้วผมก็เฉยๆเพราะว่าหนึ่งขี้เกียจทะเลาะนะครับผมทะเลาะเล็กๆไม่เป็นถ้าจะใส่ก็ฟัดกันเลยดิเอากันให้ข้างเลยถ้าถ้าไม่ถึงตรงนั้นผมก็ไม่ต้องทะเลาะเลยอ่ะปล่อยมันไปแต่ผมดูอยู่ แล้วก็คนก็ดูว่าคิดว่าไอ้นี่เก่ง ซึ่งหลายๆหลาย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของชีวิตผมเนี่ยยอมยอมไป นะครับไม่เป็นไรเพราะไม่ขี้เกียจทะเลาะนะครับขี้เกียจ เพราะผมยังไงก็เสียเปรียบ มีชื่อเสียงไงก็ก็โบยให้ผมเสียเปรียบแล้วผมทะเลาะเบาๆไม่เป็นก็ไม่เป็นไรเลิก แต่ว่า คนมันเห็นแล้วคนก็ชมว่าเออไอ้นี่เก่งมันเอาเปรียบได้ แต่เราไม่คนพวกนั้นไม่มีไม่ใช่คนของนบี อันนี้คนที่ไม่ใช่มุสลิมนะแต่คนมุสลิมทำแล้วยิ่งเสีย ฉะนั้นอย่าเอา นิสัยที่ไม่ใช่นิสัยที่แบบท่านนบีมาใช้ ถ้าเอามาใช้ จำไว้เลยเวลาจะคุณจะบอกว่าคุณนับถือศาสนาแล้วออกจากปากคุณ เขาเรียกอะไรกระดากปากนิดนึงจะเรียกตัวเองเป็นมุสลิมไม่เต็มปากหรือเปล่าเพราะว่าท่านนบีพูดว่า ไม่ใช่พวกเรา